ท้ายในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยตกลงประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอย่างที่พิธาระบุไว้ไหม หรือประเทศไทย ปกครองในระบอบประชาธิปไตยมันแสดงถึงเจตนาของพรรคก้าวไกลว่าล้มล้างการปกครองหรือไม่ล้มล้างการปกครองหรือไม่ สิ่งเหล่านี้คงได้เห็นเชิงประจักษ์แล้วนะครับ เพราะทั้งหมดมันเกิดจากกรรม กรรมที่เกิดจากการกระทำ ใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรมตามนั้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการยุบพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งศาลรัฐธรรมนูญนะแน่นอนนะก็นัดที่จะทำการวินิจฉัย นะครับเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกล นะครับซึ่งผมเรียนว่ารอบนี้ก้าวไกลพลาดอย่างรุนแรง
ฮัลโหลครับ ข้อที่1นะครับคือ เราต่อสู้ว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีเขตอำนาจพิจารณาวินิจฉัยคดีนี้ ข้อที่2กระบวนการยื่นคำร้องของกกต.ไม่ชอบด้วยกฎหมาย2ข้อนี้ก็เกี่ยวข้องเกี่ยวกับขอบเขตอำนาจแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับกระบวนการ jurisdiction กับ process นะครับถ้ามีนักข่าวต่างประเทศอยู่ในห้องนะครับสองข้อนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรง ประเด็นต่อมานะครับก็จะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับข้อเท็จจริงนะครับข้อเท็จจริงเนี่ยเราสู้ทั้งหมด3ข้อด้วยกันข้อที่3นะครับเขียนว่าคำวินิจฉัย ของคดี 3/67 หรือว่าคดีที่ประชาชนทั่วไปอาจจะทราบว่าเป็นคดีวันที่31มกราคม ไม่ผูกพันต่อการวินิจฉัยคดีนี้นะครับข้อที่4การกระทำที่ถูกกล่าวหาไม่ล้มล้างไม่อาจเป็นปฏิบัติ ข้อที่5การกระทำตามคำวินิจฉัยของคดี 3/67 หรือ31มกราคมไม่ได้เป็นมติของพรรคนะครับไม่ได้เป็นเรื่องของนิติบุคคล ส่วนเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสัดส่วนโทษก็คือข้อ6ข้อ7ข้อ8ข้อ9โทษยุบพรรคต้องเป็นมาตรการสุดท้ายเมื่อจำเป็นฉุกเฉินฉับพลันและไม่มีทางอื่นแก้ไข ในระบอบประชาธิปไตยนะครับข้อที่7ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจตัดสิทธิ์กกบห.ข้อที่8จำนวนปีในการตัดสิทธิ์ทางการเมืองต้องได้สัดส่วนกับความผิดข้อที่9การพิจารณาโทษต้องสอดคล้องกับชุดกกบห.ในช่วงระยะเวลาที่ถูกกล่าวหา
พูดของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ได้สิ่งที่น่าสนใจมาอันหนึ่งคือการยุบพรรค ในระบอบประชาธิปไตย มิได้ นะครับ แต่ต้องเป็นเหตุ นะครับการฉุกเฉินที่ฉับพลัน ซึ่งอาจจะปล่อยไปจะเสียหาย ไม่มีวิธีอื่นแก้ไขแต่ในกรณีของพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นการสั่งชะลอ จากกกต.ระบบ นิติบัญญัติ และการกระทำที่ยังไม่เกิดขึ้น เมื่อมีคำวินิจฉัยในเดือนมกราคมก้าวไกลก็หยุดการกระทำ ไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้มาตรการสุดท้าย ในระบอบประชาธิปไตย พิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้พูดเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2567 ขณะที่ ทำการชี้แจง หลังจากศาลนั้นออกคำเตือน ว่าการออกมาแถลง นะครับในลักษณะดังกล่าวนั้น เข้าข่ายการชี้นำ และอาจจะละเมิด อำนาจศาล นะครับแต่ทางก้าวไกล ก็ยังคงเดินหน้า จะทำการชี้แจง ประเด็นที่ 1 ข้อชี้แจงของก้าวไกลนะครับน่าสนใจนะครับบอกว่าข้อต่อสู้ในการยุบพรรคก้าวไกล 1. ประเด็นเรื่องเขตอำนาจศาลเป็นประเด็นหลัก นะครับ เขาบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีเขตอำนาจพิจารณาวินิจฉัยคดีนี้ ถ้าไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญ แล้วจะเป็นศาลไหนฮะ ที่มีอำนาจในการวินิจฉัยคดีนี้ ยังไงก็หนีไม่พ้น ศาลรัฐธรรมนูญฮะ ที่มีอำนาจในการวินิจฉัยในคดีนี้เพราะที่ผ่านมาก็ยุบพรรคอนาคตใหม่ และยุบพรรคอื่นๆนะก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปี 2545 ทั้งไทยรักไทยพลังประชารัฐ และก็พรรคอื่นๆเนี่ยก็ศาลรัฐธรรมนูญทั้งนั้นซึ่งระบุในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2550 เป็นต้นมาตราบจนถึงปัจจุบัน นั่นคือข้อที่1นะ ข้อที่2กระบวนการยื่นคำร้องของกกต.ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ถ้าคำร้อง กระบวนการยื่นคำร้องของกกต.ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นั่นหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะเห็นชัดเจนเลยศาลรัฐธรรมนูญจะไม่รับคำร้องและไม่เปิดให้มีการพิจารณา ตั้งแต่วันนั้น ซึ่งก้าวไกลขอเลื่อน ยื่นคำชี้แจงถึง3รอบ รวมทั้งหมด45วันถึง3ครั้ง นั่นหมายความว่าทั้ง2ประเด็นนี้ ไม่สามารถที่จะทำการต่อสู้ได้ 100% ข้อที่2ข้อที่จริง นะฮะ โดยเขาแบ่งข้อย่อยบอกว่าเป็นข้อ 3 วินิจฉัยเมื่อ 31 มกราคมไม่ผูกพันกับคำวินิจฉัยนี้ หลักกฎหมายในรัฐธรรมนูญตั้งแต่พุทธศักราช 2550 ถึง 2560 คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กร นะครับ 4. การกระทำที่ถูกกล่าวหาไม่ล้มล้าง ไม่อาจเป็นปฏิปักษ์ นะ การกระทำของก้าวไกล ดูที่พฤติกรรมและการกระทำ ซึ่งคำพิพากษา หลัก ออกมาแล้วคือล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และให้หยุดการกระทำข้อที่ 5 การกระทำคำวินิจฉัย เมื่อ 31 มกราคมไม่เป็นมติพรรค เขาอ้างว่าที่ทำทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เป็นมติพรรค แต่ทางกฎหมายการกระทำดังกล่าวกรรมการบริหารพรรคมิได้มีคำสั่งระงับยับยั้งหรือให้ยุติการกระทำของกรรมการบริหารพรรค พรรคการเมืองและสสแต่อย่างใดอันนี้คือเจตนาชัดเจนนะ 6. โทษยุบพรรคต้องเป็นมาตรการสุดท้ายเมื่อจำเป็นฉุกเฉินฉับพลันไม่มีวิธีอื่นใดแก้ไข ในรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนแบบนี้ นะครับเป็นดุลพินิจของศาลรัฐธรรมนูญโดยยึดพฤติกรรม ประเพณี นะฮะแล้วก็ common law และ civil law เป็นสำคัญ เป็นหลักสากลที่ใช้ทั่วโลก นะครับโดยยึดหลักคิดของฝรั่งเศสและอังกฤษเป็นสำคัญและไทยเอามาใช้โดยยึดพฤติกรรมและการกระทำเป็นสำคัญ 7. ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจตัดสินกรรมการบริหาร ในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2550 และรัฐธรรมนูญ 2560 ให้อำนาจคณะกรรมการขอไปฮะให้อำนาจ ศาลรัฐธรรมนูญ ตัดสินยุบพรรคกรรมการบริหารพรรคและถูกตัดสิทธิทางการเมืองได้ นะฮะอันนี้รัฐธรรมนูญ 60 ชัดเจนนะเขียนตั้งแต่ปี 50 ละ 8. จำนวนปีในการตัดสิทธิทางการเมืองต้องเป็นสัดส่วน กับความผิด เขาก็บอกว่าเนี่ยเขากระทำความผิดเนี่ยสัดส่วนก็คือทำผิดกี่ปี นะฮะก็ต้องตัดสิทธิ์ก็คงตัดสิทธิ์ทางการเมืองแค่นั้น ไม่ควรจะทำผิด1ปี แล้วจะตัดสิทธิ์ทางการเมือง5ปีไม่ได้ ข้อ8นี่ชัดเจนเลยนะ เขายอมรับการกระทำความผิดแล้วว่าเขากระทำความผิดจริงแต่ตัดสินเขาเนี่ย จำนวนปีเนี่ยควรจะไปทำในสิ่งที่เขากระทำความผิดไปย้อนแย้ง7ข้อ ที่เขาอ้างมาเห็นไหมฮะชัดเจนนะ ข้อที่ 9 การพิจารณาโทษต้องสอดคล้องกับชุดกรรมการบริหารที่ถูกกล่าวหา ก็การพิจารณาโทษก็ต้องสอดคล้องนี่ สอดคล้องกับพฤติกรรมและการกระทำของนักการเมืองและพรรคการเมืองก็ไม่ใช่ยุบพรรคก้าวไกลเป็นพรรคแรกนี่ อนาคตใหม่ก็ยุบเหมือนกันไทยรักไทยก็ยุบเหมือนกันชาติไทยก็เคยยุบมาเหมือนกัน นะฮะก็โดนยุบกันมาโดยตลอดไง นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจและสำคัญที่สุดในเวลานี้ นะฮะที่ปฏิเสธไม่ได้เลย คือคำพูดของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ คำพูดของพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นเครื่องที่ผูกมัด นะครับ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ชัดเจน บอกว่าการยุบพรรคในระบอบประชาธิปไตยมิได้ แต่ต้องเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินฉับพลันซึ่งหาก ปล่อยไปจะเกิดความเสียหายและสุดท้ายไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องใช้มาตรการสุดท้ายในระบอบประชาธิปไตย ข้อความเนี้ย ในคำชี้แจงของเขาเนี่ย มันทำให้เห็นชัดเจนว่าเจตนารมณ์ของเขาเนี่ยล้มล้างการปกครอง บางคนถามเอ๊ะมันเป็นยังไง คือผมเรียนหุ้นส่วนนะ เขาใช้คำว่า ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้มาตรการสุดท้ายในระบอบ ประชาธิปไตย ประการที่ 1 ตลอด 92 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ 24 มิถุนายน 2475 เป็นต้นมา ประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข หรือระบอบราชาธิปไตย 92 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยไม่เคยปกครองในระบอบประชาธิปไตยเลย ระบอบประชาธิปไตยกับระบอบประชาธิปไตยต่างกันอย่างสิ้นเชิง ระบอบประชาธิปไตย มีประธานาธิบดีเป็นประมุขไม่มีนายกรัฐมนตรี ระบอบประชาธิปไตยหรือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข มีประมุข คือพระมหากษัตริย์มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้จัดการ รัฐบาล การที่เขาบอกว่าไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยมันยิ่งแสดงถึงเจตนารมณ์ที่ชัดเจน ว่าเขาต้องการที่จะให้ประเทศไทยเป็นเหมือนสหรัฐอเมริกาเป็นต้น หลักของไทย มันต้องเหมือนกับอังกฤษฮะระบอบราชาธิปไตย อังกฤษเนี่ยเขาเรียกระบอบราชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขมีนายกรัฐมนตรี ประเทศไทยไม่ใช่ปกครองในระบอบประชาธิปไตย สิ่งนี้ คือก้าวไกลพลาดอย่างแรงเลยแค่คำแถลงก็พลาดแล้ว มันสะท้อนถึงเจตนารมณ์อย่างชัดเจน ถึงพฤติกรรมและการกระทำ ผมถามหุ้นส่วน ตอบผมใต้คลิป ด้วยเหตุและผลในกรณีที่เขาพูดเองเนี่ย เขาชี้แจงทั้ง9ข้อเนี่ย1แยกเป็น1 9ข้อฟังขึ้นไหม 2คำพูดของพิธาที่บอกว่าต้องใช้มาตรการสุดท้ายในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยตกลงประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอย่างที่พิธาระบุไว้ไหม หรือประเทศไทย ปกครองในระบอบราชาธิปไตยมันแสดงถึงเจตนาของพรรคก้าวไกลว่าล้มล้างการปกครองหรือไม่ล้มล้างการปกครองหรือไม่ สิ่งเหล่านี้คงได้เห็นเชิงประจักษ์แล้วนะครับ เพราะทั้งหมดมันเกิดจากกรรม กรรมที่เกิดจากการกระทำ ใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรมตามนั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน